พวกเขายกย่องดาวิดว่าฆ่าศัตรูเป็นหมื่นๆแต่บอกว่าเราฆ่าศัตรูเป็นพันๆอีกหน่อยดาวิดคงได้เป็นกษัตริย์แน่ ลูกสาวคนโตของเราชื่อเมราบเราจะยกให้เป็นภรรยาของคุณแต่คุณต้องต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อเรา
ตัวผมเป็นใครและวงตระกูลของพ่อผมเป็นใครในอิสราเอลผมถึงจะได้เป็นลูกเขยกษัตริย์
กษัตริย์ซาอูลชอบคุณมากและข้าราชการของท่านก็ชอบคุณเหมือนกันแต่งงานกับลูกสาวของกษัตริย์เถอะ
การแต่งงานกับลูกสาวกษัตริย์ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยผมเป็นแค่คนจนๆและไม่ค่อยมีคนนับถือ
กษัตริย์ไม่ได้ต้องการอะไรเป็นสินสอดท่านอยากได้แค่หนังหุ้มปลายอวัยวะเพศของพวกฟิลิสเตีย100 คนเพื่อจะแก้แค้นให้กษัตริย์
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วเมื่อชาวฟิลิสเตียได้รวบรวมพลเพื่อยกทัพมาโจมตีชาวอิสราเอลโกลีอัตเป็นนักรบที่เก่งกล้าจากเมืองกัตเขามีร่างกายสูงใหญ่แข็งแรงมากและมีประสบการณ์ในการรบมากมายก็ได้ออกมาร้องท้าชาวอิสราเอลให้ออกมาสู้รบเป็นประจำทุกเช้าทุกเย็นแต่ชาวอิสราเอลก็เกรงกลัวไม่มีใครกล้าออกมาสู้รบด้วยเจสซี่ได้บอกให้ลูกชายคนสุดท้องคือดาวิดซึ่งเป็นคนเลี้ยงแกะให้ไปดูพี่ชายในสนามรบว่ายังสุขสบายดีอยู่ไหมดาวิดเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีหน้าตารูปร่างดีมากเมื่อเห็นโกลีอัตออกมาร้องท้าทายชาวอิสราเอลเป็นประจำแต่ไม่มีใครกล้าออกไปสู้รบด้วยเขาจึงอาสาออกไปสู้รบกับโกลีอัตเองโกลีอัตนั้นมีอาวุธครบมือทั้งดาบและหอกสั้นหอกยาวแต่ดาวิดก็ใช้เพียงก้อนหินก้อนเดียวสามารถฆ่าโกลีอัตได้จนกษัตริย์ต้องสืบถามว่าดาวิดคนนี้เป็นลูกของใครกันนี่ก็คือเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมรับฟังได้ดังต่อไปนี้ ซามูเอลฉบับที่1บทที่18หลังจากที่ดาวิดพูดกับซาอูลแล้วโยนาธานกับดาวิดก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันและโยนาธานรักดาวิดเท่ากับชีวิตของตัวเองตั้งแต่วันนั้นซาอูลก็ให้ดาวิดมาทำงานด้วยและไม่อนุญาตให้กลับไปบ้านพ่ออีกโยนาธานกับดาวิดสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันเพราะโยนาธานรักดาวิดเท่ากับชีวิตของตัวเองโยนาธานถอดเสื้อคลุมไม่มีแขนของเขาออกแล้วยกให้กับดาวิดรวมทั้งเครื่องใช้ดาบธนูและเข็มขัดด้วยดาวิดก็เริ่มออกไปรบและไม่ว่าซาอูลจะส่งเขาไปทำอะไรเขาก็ทำสำเร็จทุกครั้งซาอูลจึงให้ดาวิดเป็นหัวหน้านักรบประชาชนทุกคนรวมทั้งพวกข้าราชการของซาอูลก็พอใจเมื่อดาวิดกับคนอื่นๆกลับมาจากการรบกับชาวฟิลิสเตียพวกผู้หญิงในเมืองต่างๆของอิสราเอลจะออกมาต้อนรับกษัตริย์ซาอูลและเต้นรำตีกลองแทมบูรีนดีดเครื่องสายและร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานพวกผู้หญิงที่ออกมาฉลองกันก็ร้องเพลงว่า
ซาอูลฆ่าศัตรูเป็นพันๆ และดาวิดฆ่าศัตรูเป็นหมื่นๆ
แต่ซาอูลโกรธมากเขาไม่ชอบเพลงนั้นซาอูลพูดว่า
พวกเขายกย่องดาวิดว่าฆ่าศัตรูเป็นหมื่นๆแต่บอกว่าเราฆ่าศัตรูเป็นพันๆอีกหน่อยดาวิดคงได้เป็นกษัตริย์แน่
ตั้งแต่วันนั้นซาอูลคอยจับตาดูดาวิดตลอดเวลา วันรุ่งขึ้นพระเจ้าปล่อยให้ซาอูลมีจิตใจว้าวุ่นและเขาเริ่มทำอะไรแปลกๆอยู่ในวังดาวิดกำลังเล่นพิณตามปกติตอนนั้นซาอูลมีหอกอยู่ในมือเขาคิดในใจว่า
เราจะเสียบดาวิดให้ติดผนัง
แล้วเขาก็พุ่งหอกออกไปแต่ดาวิดหลบไปได้2 ครั้งซาอูลก็กลัวดาวิดเพราะพระยะโฮวาอยู่กับดาวิดไม่ได้อยู่กับซาอูลแล้วซาอูลจึงให้ดาวิดไปอยู่ที่อื่นและตั้งให้เป็นหัวหน้ากองพันเพื่อจะนำกองทัพออกไปรบไม่ว่าดาวิดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างและพระยะโฮวาอยู่กับเขาเมื่อซาอูลเห็นว่าดาวิดประสบความสำเร็จมากเขาก็กลัวดาวิดแต่ชาวอิสราเอลและชาวยูดาห์รักดาวิดเพราะเขาเป็นคนพาทหารออกไปรบต่อมาซาอูลบอกดาวิดว่า
ลูกสาวคนโตของเราชื่อเมราบ เราจะยกให้เป็นภรรยาของคุณ แต่คุณต้องต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อเราและทำสงครามของพระยะโฮวาต่อไป
ซาอูลคิดในใจว่า
ให้พวกฟิลิสเตียจัดการเขาดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องลงมือเอง
ดาวิดตอบซาอูลว่า
ตัวผมเป็นใครและวงตระกูลของพ่อผมเป็นใครในอิสราเอลผมถึงจะได้เป็นลูกเขยกษัตริย์
แต่เมื่อถึงเวลาที่ซาอูลจะยกเมราบลูกสาวของเขาให้ดาวิดก็ปรากฏว่าซาอูลยกเธอให้เป็นภรรยาของอาร์รีเอลชาวเมโฮลาไปแล้ว มีข่าวลูกสาวคนเล็กของซาอูลหลงรักดาวิดและเมื่อมีคนไปบอกซาอูลซาอูลก็ดีใจซาอูลพูดว่า
เราจะยกลูกสาวให้ดาวิดเพื่อหลอกเขาไปให้พวกฟิลิสเตียฆ่า
แล้วซาอูลก็บอกดาวิดอีกครั้งหนึ่งว่า
คราวนี้แหละคุณจะได้เป็นลูกเขยของเรา
ซาอูลสั่งพวกข้าราชการว่า
แอบไปบอกดาวิดนะว่ากษัตริย์ซาอูลชอบคุณมากและข้าราชการของท่านก็ชอบคุณเหมือนกันแต่งงานกับลูกสาวของกษัตริย์เถอะ
เมื่อพวกข้าราชการมาบอกดาวิดอย่างนั้นดาวิดก็ตอบว่า
การแต่งงานกับลูกสาวกษัตริย์ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยผมเป็นแค่คนจนๆและไม่ค่อยมีคนนับถือ
พวกข้าราชการก็ไปรายงานซาอูลตามที่ดาวิดพูด ซาอูลจึงบอกให้พวกเขาไปพูดกับดาวิดว่า
กษัตริย์ไม่ได้ต้องการอะไรเป็นสินสอด ท่านอยากได้แค่หนังหุ้มปลายอวัยวะเพศของพวกฟิลิสเตีย100คนเพื่อจะแก้แค้นให้กษัตริย์
ซาอูลคิดจะยืมมือพวกฟิลิสเตียกำจัดดาวิด พวกข้าราชการจึงไปบอกดาวิดตามนั้น ดาวิดก็ดีใจที่จะได้เป็นลูกเขยกษัตริย์ และก่อนถึงวันที่กำหนดไว้ ดาวิดก็พาพรรคพวกไปฆ่าผู้ชายชาวฟิลิสเตีย200คน แล้วเอาหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศของชาวฟิลิสเตียทั้ง200คนไปให้ซาอูลเพื่อจะได้แต่งงานกับลูกสาวของเขา ซาอูลจึงยกมีคาลูกสาวของเขาให้เป็นภรรยาของดาวิด ซาอูลเห็นว่าพระยะโฮวาอยู่กับดาวิด ซาอูลจึงกลัวดาวิดยิ่งขึ้นกว่าเดิมและเป็นศัตรูกับดาวิดตลอดชีวิต พวกเจ้านายของฟิลิสเตียมักจะมาทำสงครามกับชาวอิสราเอลอยู่เรื่อยๆแต่ดาวิดประสบความสำเร็จมากกว่าทหารคนอื่นๆของซาอูลและได้รับความนับถือมาก โยนาธานกับดาวิดก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และโยนาธานก็รักดาวิดเท่ากับชีวิตของตัวเอง เมื่อดาวิดกับคนอื่นๆ กลับมาจากการรบกับชาวฟิลิสเตีย พวกผู้หญิงจากเมืองต่างๆของอิสราเอลก็จะออกมาต้อนรับกษัตริย์ซาอูลและเต้นรำตีกลองร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน เนื้อเพลงก็จะมีอยู่ว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ จากเนื้อเพลงนี้ทำให้กษัตริย์ซาอูลไม่พอใจดาวิดเป็นอย่างมาก เนื่องจากดาวิดได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากชาวอิสราเอล เขาแต่งตั้งให้ดาวิดเป็นนายพันเพื่อนำทัพออกไปรบเพื่อหวังที่จะยืมมือชาวฟิลิสเตียฆ่าดาวิด แต่ดาวิดก็ประสบความสำเร็จในการทำสงครามทุกครั้ง ซาอูลเห็นว่าพระยะโฮวาอยู่กับดาวิดและมีคาลลูกสาวของเขาก็รักดาวิดมากทำให้เขายิ่งกลัวดาวิดมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมากๆ มีอายุที่ยืนยาวชั่วนิรันดร์ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ ทั้งดาบและหอกสั้นหอกยาว แต่ดาวิดก็ใช้เพียงก้อนหินก้อนเดียว สามารถฆ่าโกลิอัทได้ จนกษัตริย์ต้องสืบถามว่าดาวิดคนนี้เป็นลูกของใครกัน นี่ก็คือเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป และไม่อนุญาตให้กลับไปบ้านพ่ออีก โยนาธานกับดาวิดสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะโยนาธานรักดาวิดเท่ากับชีวิตของตัวเอง โยนาธานถอดเสื้อคลุม โยนาธานถอดเสื้อคลุมไม่มีแขนของเขาออกแล้วยกให้กับดาวิด รวมทั้งเครื่องใช้ดาบธนูและเข็มขัดด้วย ดาวิดก็เริ่มออกไปรบ ซาอูลจึงให้ดาวิดเป็นหัวหน้านักรบประชาชนทุกคนรวมทั้งพวกข้าราชการของซาอูลก็พอใจ เมื่อดาวิดกับคนอื่นๆ กลับมาจากการรบกับชาวฟิลิสเตีย พวกผู้หญิงในเมืองต่างๆของอิสราเอลจะออกมาต้อนรับกษัตริย์ซาอูลและเต้นรำตีกลองแทมบูรีนดีดเครื่องสาย ดีดเครื่องสายและร้องเพลงกันอย่างสนุก ดีดเครื่องสายและร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน พวกผู้หญิงที่ออกมาฉลองกันก็ร้องเพลงว่า ลูกสาวคนโตของเราชื่อเมราบ เราจะยกให้เป็นภรรยาของคุณ แต่คุณต้องต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อเรา และทำสัญญา ทำสงคราม และทำสงครามไว้ และทำสงครามของพระยะโฮวาต่อไป มีข่าวลูกสาวคนเล็ก คนเล็ก มีข่าวลูกสาวคนเล็กของดาโอ้ย ของซาอูล ของซาอูลหลงรักดาวิด มีข่าวลูกสาวคนเล็กของซาอูลหลงรักดาวิดและเมื่อมีคนไปบอกซาอูล ซาอูลก็ดีใจมาก ซาอูลก็ดีใจซาอูลพูดว่า แอบไปบอกดาวิดนะว่ากษัตริย์ซาอูลชอบคุณมากและข้าราชการของท่านทุกคนก็ชอบคุณมาก และข้าราชการของท่าน และข้าราชการของท่านก็ชอบคุณเหมือนกัน แต่งงานกับลูกสาวของกษัตริย์เถอะ และก่อนถึงวันที่กำหนดไว้ ดาวิดก็พาพรรคพวกไปฆ่าผู้ชายชาวฟิลิสเตีย 200 คน แล้วเอาหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศของชาวฟิลิสเตียทั้ง 200 คนไปให้ซาอูล เพื่อจะได้แต่งงานกับลูกสาวของเขา ซาอูลจึงยกมีคา
Uh-oh.
ลูกสาวของเขาให้เป็นภรรยาของซาอูลจึงยกมีคาลูกสาวของเขาให้เป็นภรรยาของดาวิด ซาอูลเห็นว่าพระยะโฮวาอยู่กับดาวิด ซาอูลจึงกลัวดาวิดยิ่งขึ้นกว่าเดิม
Wow.